Honda Jazz ตามคำเรียกร้องจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องนะสื่อมโนกตลิมาอีกแล้วจ้า
สาวกฮอนด้าครับผมวันนี้
จ้ะ
รถเก๋งแฮชแบ็ก5 ประตูครับ รุ่น Limited Edition เพราะว่าตอนนี้ป้ายแดงหมดแล้วนะครับไม่ผลิตแล้ว
ครับผม หมดแล้ว โอ
สวัสดี้ครับ จากเข้มรถซิ่งครับนะวันนี้เรามีรุ่น
จ้ะ
Limited ครับ นอกจากเชฟนะครับเรามีแจ๊ส
มีแจ๊สที่คนถามหาเยอะแต่
นะ สายการ
คนที่ถามหาแล้วไม่ได้ติดตามไว้นี่พลาดนะ
พลาดเลยครับวันนี้ไปร้อยมาคันหนึ่งนะ
จ้ะ ไปลอยมาคันหนึ่ง
รถบ้านเลยคันนี้นะครับมีคู่มือมากับรถด้วยครับ
รถบ้านแท้แน่นอน
เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับสายการผลิตคันสุดท้าย
จ้ะ จ้า คันสุดท้าย
อยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับ ผลิตไปแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
ไม่มีแล้ว
เหลือแต่ป้ายเหลือแต่มือสอง
จ้ะ นะครับ ก็จะอาจจะมีหลงเหลือครับอยู่ตามโชว์รูมต่างๆครับ
อยู่ตามบ้าน
นะ ใช่ตามก็ตามป้ายแดงอาจจะมีหลงเหลืออยู่แต่ว่าถามว่าถ้าหาป้ายแดงที่ว่าตอนนี้ก็คือไม่มีแล้วโรงงาน
ตามบ้าน ไม่มีแล้วในโรงงานจ้ะเลิกผลิตแล้ว
เลิก นะ ใครอยากเป็น limited มากับเรา
มาหาเรา
<laughs> อ่ะรุ่นอะไรวันนี้น้องนักสือจ๋า
Honda Jazz 1.5V เกียร์ออโต้ปี 2014 จ้า
จ้าเปิดราคาขายวันนี้เพียงแค่
440,000 บาทพอ
440,000
จ้ะ
เลขคือ44ละ
44ไง
มัก4ป่ะ
มักสี่
อ่ะมัก4
มักเลขสี่
นะฮะให้ออกรถอะไรน้องนักสือ
จ้ะ 0 บาทไปเลยพี่จ๋า
0 บาทครับผมนะฮะแล้วก็โปรพิเศษเลยนะครับ
พอ โปรพิเศษ
นะช่วยผ่อนนะตั้งแต่นะครับปีนี้นะครับถึงกลางปีหน้านะไปผ่อนราคาอยู่ที่
จ้ะ 4,900 บาทเท่านั้น
นะครับหลังจากนั้นค่อยผ่อนราคาเต็มเท่าไหร่ครับ
8,400 บาทพอ
นะครับบัตรมาให้อีก
1,000 บาทไปเลย
come on come on
Come on
ตามมา
มา
นะตัวนี้เป็น GK นะฮะเครื่อง 1,500นะครับ
รถบ้านแน่นอน
นะแล้วก็สีดำหล่อๆครับ มีสเกิร์ตให้รอบคันนะฮะ ก็รอเลยคันนี้เอาไปรอเลย
ล้อแม็กติดรถ
ไหน
RPF1 ติดรถไหม
ไม่ติดรถใส่ไม้ดิ
อ๋อใส่ใหม่แล้ว
นี่ของใหม่ครับนะ
ของใหม่นะคะ RPF1
แม็ก RP1 นะครับขอบ
จ้ะ
15 จัดให้รอแล้วนะครับ
จัดให้หล่อๆไม่ต้องแต่งแล้วคือใส่งี้ก็คือหล่อแล้วนะคะ
นะไม่ต้องเอาไปก็ไม่ต้องแต่งครับ ขี่เลย นะครับข้างในก็สะอาดนะใหม่เบาะหนังด้วยข้างในนะครับ
เบาะหนังไฟใส่กิฟ
นี่มันเหมือนจะเตี้ยนะ
แจ๊ดอ่ะกี่ปีกี่ปีก็สวยไม่ตกยุค
ก็ คือ แจ๊สคือแจ๊สแหละ
ก็ใช่ปกติอ่ะถ้าเป็นรถรุ่น5ประตูอ่ะ
แจ๊ส นะ ทำไม
ถ้ามันหลายปีไปแล้วมันจะตกยุคแต่ว่าถ้าเป็นแจ๊สมันยังสวยอยู่
อ๋อ อันนี้มันเป็นกุญแจ ไอ้รีโมทนะมันกดตรงนี้ได้เนี่ยครับ
จ้ะ เอาบ่โป๊ดหลอกเหรอ โอ้เล่นอยู่หันแล้วพะแย่นี่เว้ย
อ่ะ นะครับกุญแจมันเป็นรีโมทครับใช้ไม่ค่อยเป็นครับแต่ว่าอยากโชว์
จ้ะ
อ่ะ
ปุ่ม push start นะคะ
นี่ อย่าเบรกแล้วก็ติดเลยโอเคครับสบายเลย
ชึงเดียวติด
ไม่มีรูไขครับไม่ต้องหารูครับ
เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 130,000 กิโลเท่านั้นคันนี้จ้ะใช่
ไม้ 30,000
นะคะ
130,000
ปี 14 นะ
จ้ะ
นะคะแล้วก็มีหน้าจอให้1อันนะคะเชื่อมบลูทูธได้เกียร์ออโต้ตรงนี้ใส่แก้วน้ำได้
ครับ โอ้โห โอ้โห
แล้วก็พวงมาลัยของเขาจะมีเป็น multifunction นะคะแล้วก็มีแอร์แบ็กให้2ลูกเนาะ
คันนี้แอร์ดิจิตอลนะจ๊ะ
และมีปุ่มประหยัดพลังงานด้วยนะคะ
ครับมีกล้องถอยน้องมัน
Econ
กล้องถอยกล้องถอยอ่ะใส่แก้ถอยให้ดูหน่อย
มีกล้องถอยเหรอ
ปั๊บนี่นะครับ
นะคะ มีเกี้ยงถอย เกี้ยงถอย
เกียร์ถอยเกียร์ถอยอย่างนี้
เกี้ยงถอย
แม
กระจกปรับข้างกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าจ้า
่ ไฟฟ้าก็คือทั้งระบบนะครับมาดูพวกตะเข็บประตูครับเดิมๆโรงงานนะฮะเม็ดอาร์กลมๆนะฮะเรียงสวยงามนะครับไม่เคยแกะไม่ขยับเด้อพวกสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครับน็อตเนิร์ดก็อยู่เหมือนเดิมครับนะรอบตัวรถ
จ้ะ มีคันเดียวนะที่เขามาตอนนี้ใครเห็นก่อนก็ได้ก่อน
จ้ะ ใครเห็นก่อนคือรีบเลยครับนะอย่าลังเลครับ
รีบเลยนะคะไม่ต้องรังเล
รีบจัดเลยครับ
หรือว่ารีรอ
<laughs> ปรึกษาครอบครัวให้เรียบร้อยนะครับ <laughs> จะได้ทำเรื่องจองทีเดียวครับนะ
โตดมันเปิดยังไง
ภายในนะครับเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับดูแลง่ายครับนั่งสบายครับแล้วก็สะอาดมากนะครับอันนี้คือเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ดูดฝุ่นนะ
ยังไม่ได้ดูดฝุ่น
ยังไม่ได้ทำเลยนะแค่ล้างสีแล้วก็มาเลยครับนะ
บางเดิมทั้งคัน
นี่ ครับมาดูด้านท้ายนี่ป๊าดนี่ครับ เวลายกนี่มันอันนี้มันดันเองมันนะเนี่ย
โช้คของเขามันดันขึ้นเองนะคะ
เราแค่ยก
ไม่ต้องใช้แรงดัน
ช่วยมาหน่อยนึงนะครับมันก็ดันเองมันนะนี่มาดู
น็อตเนิร์ดอยู่ครบไม่เคยแกะ
ไหน ไม่เคยแกะดิถ้ามันก็อยู่สิมันอยู่มันจะไปไหนล่ะ
ไม่เคยแกะจ้ะ เอามันอยู่แบบไม่เคยแกะไงไม่เคยเปลี่ยน
<laughs> อ๋อ โอเค
บล็อกไม่แรงคู่มือยางอะไหล่อยู่ครบ
นี่ อยู่ครบจ้ะนะครับเริ่มจ้ะ
ตูดเดิมท้ายเดิมไม่เคยติดแก๊สไม่เคยจมน้ำมา
นะครับบอกไม่แดงอยู่ครบเด้อไม่ได้เคยใช้
เอาง่ายๆเลยคันนี้
ตัวนี้มันพับเบาะได้นะครับพี่น้องจ๋านะครับนี่นะ
ยังไม่ได้เก็บงานนะเกือบ 90% แล้วนะเนี่ยคันนี้
ยัง นี่ฮะนี่โอ้โห ใส่ของง่ายนี่นะ
ใส่ของง่าย
ฮะก็คือ
ไปตลาด
นั่งกับผัวกับเมียพอแล้ว
จ้ะ
สองคนพอ
พอ
ลูกไม่ต้องนั่ง
ไม่ต้องนะ
<laughs> คือมันใส่ของได้นะครับพูดถึงว่าเอาไปแบบตลาดนัดเนี่ยนะขายเสื้อผงเสื้อผ้าอย่างเงี้ย
จ้า ไดเบิร์ดมีสปอยเลอร์หลังด้วยนะคะ
นะครับ ใส่ได้นะครับผมสบายเลย
เม็ดอาร์ตเดิมแท้นะคะจากโรงงานนะคะสีดำมันอาจจะแน่บ่ค่อยเห็นแต่ว่าน้องนัทเห็นนะเห็น
เห็นป่ะ นี่
รับประกันได้เลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าไฟไหม้มา
จ้ะ นี่นะครับ ของ Honda นะเพจต้องเป็นสีเขียว
ต้องเป็นสีเขียว
ต้องอยู่นะครับผมแล้วก็
คมชัดเจน
คันนี้นี่ครับนี่คู่มือครับ
เล่มยังอยู่คู่มือยังอยู่
นะครับ ตรวจสอบได้เลยครับคันนี้นะฮะ
จ้ะ
เจ้าของป้ายแดงมือเดียวครับนี่ มาแล้วจ้านี่ครับ
มาแล้วนะ
คู่มือเนี่ยครับสวยๆ
คือดี
ดีบางคันส่วนใหญ่เป็นมือสองมันจะไม่ค่อยมีนะแต่ว่าคันนี้เป็นรถบ้าน
ใช่ เขารักเขาดูแลดีทุกอย่างเหมือนเขาให้ความสัมพันธ์กับมัน
นะดูแลดี นะ เขาน่าจะไปเอาคันอื่นนะเขาก็เลยขาย
บ้า ว่าไป
<laughs> ส่วนใหญ่คนที่ขายมาเนี่ยเขาจะมีรถเขาเรียกว่าสเปคที่สูงขึ้น
ใช่
หรือว่าเดือดร้อนทางการเงินนะครับมี2 อย่างนี่แหละครับ
มีสองอย่างนี่แหละ
<laughs> นะห้องเครื่องเป็นไงนัด
เครื่องนิ่งๆเลยนะคะเครื่องสี่สูบเด้อนะคะผ้ากันความร้อนใหม่ๆไม่มีชำรุดเลยนะคะ
จ้ะ ครับ
สติกเกอร์มอกอยู่ครบเลย
นี่ครับ
นิ่งๆ
คือถ้ารถชนไม่ชนเนี่ยสังเกตจากสติกเกอร์
จ้ะ
นะครับถ้าสติกเกอร์อยู่อย่างเงี้ยคือรถเดิมนะครับถ้ารถมันชนมาพวกนี้มันจะหายไปนะครับเบรกเบิก
จ้ะ จ้ะ
ABS หมดนะ
ABS นะน้ำหมอกน้ำมันไม่เยิ้มนะ
จ้ะนะครับ
สวยเก็บ
คลิปเลย
แล้วก็
อันนี้ไม่มีไฟนี่นะ
อยากได้เองเลยพูดง่ายๆอยากได้เอง
โอ้โห บางคันมีไฟแต่งมา <laughs> อันนี้ไม่มี
บอกเลยนะคันนี้แทบไม่ต้องเก็บสีใหม่เลย
คันล่าสุดที่ขายไปมันใส่ไฟมาให้ยังรอเลย
อ๋อโอ้
อันนี้เดิมๆโรงงานนะครับอยากได้ก็
อันนี้ไม่มีเนาะ ใส่เองก็ได้
ฮะ
ใส่เอาไปใส่เองก็ได้
ออกไปก็หาตังค์ใส่เองเนาะ <laughs> แล้วแต่คนชอบอ่ะ
ออกบ้างดิออกบ้างดิ
เดิมๆโรงงานแบบนี้ครับใส่แค่แบกนะครับใส่แค่ล้อก็หล่อแล้วนะครับหรือว่าใครพี่ผมอยากได้แบบเดิมๆโรงงานผมมี
จ้ะ ยังไง
ล้อเดิมก็มีให้นะครับเพราะว่าถอดเก็บไว้ที่โกดัง
จ้า โอเค
นะ
จ้ะ
ขายเดิมไม่รอไง
มันไม่รอ
ใช่ใส่แม็กแต่งนี่รอเลย นะครับคันนี้กับเลยอ่ะ Honda Jazz
GK นะคะ 1.5V ปี
จ้ะ
2014 เกียร์ออโต้จ้า
จ้ะเปิดราคาขายวันนี้เพียงแค่
440,000 บาทพอ
ให้ออกรถเท่าไหร่ครับ
ออกรถกับน้องนัทกับจ่าเข้มใช้เงินดาวน์เพียงแค่0 บาท
0 บาทครับผม
หรือฟรีดาวน์ไปเลย
ฟรีดาวครับแล้วก็โปรโมชั่นนะครับผมนะ
จ้า
ตั้งแต่นะครับปีนี้ถึงกลางปีหน้านะครับไปผ่อนราคาอยู่ที่
จ้า 4,900 บาทเป็นโปรช่วยผ่อน
จ้ะหลังจากนั้นค่อยผ่อนราคาเต็ม
8,900 เอ้ย 8,400 บาทพอ
8,400นะครับแล้วก็มีบัตรน้ำมันแถมให้อีกมูลค่าอีก
จ้ะ 1,000 บาทไปเลย
โอ้โหครับช่วยผ่อนนะครับ
จ้ะ
แล้วก็ให้บัตรน้ำมันไปอีกครับก่อนออก
ใจดีมากเลย
เราก็ดูแลให้1รอบครับไม่ได้ขายตามสภาพเช็คให้หมดนะฮะ
ดูแลให้หนึ่งรอบ จ้ะ
ระบบไฟต่างๆอะไรไม่ดีเสียก็เปลี่ยนให้หมด
เปลี่ยนให้ทำให้จ้ะ
นะครับก็ทำให้เหมือนกับป้ายแดงพยายามทำให้เหมือนนะ
จ้ะ
เราเป็นมือสอง
ใช่เราต้องมี service ดีถ้าไม่มี service มันจะไม่มีลูกค้านะ
จ้านะครับผมแล้วก็สิทธิพิเศษนะครับใครที่จองผ่านออนไลน์นะครับผมไม่ว่าจะเป็น
จ้ะ
Facebook YouTube TikTok อะไรก็แล้วแต่ครับนะรับสิทธิพิเศษไปเลยจองวันนี้ค่าจัดให้ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้แม็กใหม่ให้
จ้า ฟรี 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 ฟรีจ้า ให้ฟรี
ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกองเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้ติดฟิล์มให้ประดับยนต์ให้
ก็ฟรี ฟรีเด้อ ฟรีจ้า ให้ฟรี ก็ฟรี ฟรี
ส่งรถให้ทำสัญญาถึงหน้าบ้านให้
ฟรี ฟรี
รับประกันหลังการขาย
1 ปีเต็ม
W Smart
1 ปีเต็ม
จองภายในเดือนนี้ลุ้นจับแจก
มอเตอร์ไซค์ฟรีอีกหนึ่งคันจ้า
โอ้โห นะครับเหนื่อยกระโปเยอะมาก
เยอะมากแล้วก็ให้จริงไม่
<laughs> เยอะมาก อ่ะแจกจริงให้จริงครับอ่ะฝาก
ได้ติงนังด้วย
FC นะครับน้องนัสึ
ฝาก FC นะคะพ่อแม่พี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านที่สนใจอยากจะซื้อ JAZZ GK คันนี้นะมีคันเดียวนะย้ำนะคะทาง
ครับ
Facebook ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านบน
จ้ะ
ส่วนทาง YouTube ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านล่างสามารถเลือกทักเลือกจองเลือกโทรมาได้เลยนะคะส่วน
จ้ะ จ้ะ
FC ท่านไหนที่แนะนำให้เพื่อนมาซื้อกับเราได้เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย
3,000 บาท
FC ท่านไหนที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กันเราบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่นะคะเดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อ
อ่ะ
FC แบบเราไปเลย
1 ตัว
แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งช่องทางทุกช่องทางนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
จ้ะ ครับ จ้ะ
ผู้ใดเห็นก่อนก็ได้ก่อนผู้ใดเห็นที่หลังอย่าให้
จ้ะ อย่าให้ครับ
อย่าห้องอย่าร้องนะ
จง ผู้ใดอยากจะซื้อสดครับ
ซื้อสดก็จัดมาเลย
จัดเลยครับซื้อสดไม่ต้องทำอะไรครับบัตรประชาชน1ใบเป็นเจ้าของได้เลยครับนะ
จ้ะ ง่ายๆ จ้ะไปดีกว่า
<laughs> ไปยังปะ
มา JAZZ GK รอ
เก้า